ต้องรีบไปหากรูแล้ว เฮ้อ แรงปรารถนาของเวทกำลังสั่นสะเทือน ท่านฮันเตอร์ หากไม่เป็นการรบกวน ขอให้ท่านวางมาลงกับพื้น อ๋อ ได้ค่ะ ไม่ใช่ตุ๊กตาหรอกเหรอ เฮ้อ ด้านหลังคอร้อนวูบวาบอีกแล้ว มียุงในดันเจียนด้วยเหรอ นั่นมันตัวอะไร Monster ทำการสแกนเป้าหมาย กรูไม่เห็นกลัวอะไรสักนิด บางอย่างมันไม่ปกติ ที่หนีบเป็นแสบจี๊ดของเมฟิสโตทำให้สถานะความกลัวหายไป อ๋อ เมฟิสโตตรวจพบบริวาร ฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ถูกเปิดใช้งาน การจำนวนแห่งโลหิตเมินเฉยต่อพลังป้องกันของเผ่าพันธุ์น้ำแข็ง บริวาร การจำนวนแห่งโลหิตเหรอ นี่มันอะไร องค์ราชา เหตุใดท่านถึงปรากฏตัวในสภาพเช่นนี้ ราชา เจ้า monster เจ้าเล่ห์ใช้คำยากๆแบบนี้กับกรูได้ยังไง ฝันร้ายของเด็กน้อยชัดๆ ไปซะ เป็นหิมะกระแทกแหลก การจำนวนแห่งโลหิตทำให้พลังป้องกันของเป้าหมายไร้ผล ข้อผิดพลาด เป้าหมายมีค่าต้านทานสูงเกินไปทำให้ผลของ skill หายไป ฮะ พลาดเหรอ โห นี่มันน่าสนใจจริงๆ เด็กมนุษย์ตัวเล็กๆแบบนี้กลับใช้พลังของจอมราชันได้ พี่ดัน หัวใจเต้นแล้วสุดๆ อยู่ตรงนี้ห้ามขยับไปไหนนะ ได้เจอจนได้ ในที่สุด เด็กน้อย ข้ารับรู้กลิ่นโลหิตที่คุ้นเคยจากเจ้า ใช่แล้ว กลิ่นคาวเลือดที่แสนชัดเจน เปิดใช้งาน skill กระแสโลหิตสีม่วง rank S การสูญเสียเลือดจะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเข้าสู่สภาวะคลุ้มคลั่ง พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200% ความเร็วเพิ่มขึ้น 200% อึก แรงลมมหาศาล อึก อัก อัก ตรวจพบแรงกระแทกกำลังส่งตำแหน่งไปยังผู้เลี้ยงดู ใช่แล้ว ดาบเล่มนั้น ดาบที่เจ้าเลือกแทนบิดาของเจ้า สมใจแล้วหรือยัง ฉันจะฆ่าแก แค่นี้เองหรือ ดาบข้าหายไปไหน ฉันก็ไม่ได้ เอาแต่เสียเวลาเปล่าหรอกนะ เปิดใช้งาน skill กระแสโลหิตสีม่วง เปิดใช้งาน skill ลมหายใจแห่งสิงโต ฮะเฮือก สำเร็จไหม มนุษย์เด็กน้อยเอ๋ย สิ่งที่ข้ามองเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือ ความเปราะบางและความอ่อนแอของเจ้า ห้ามหนีอีกเด็ดขาด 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 เอ๊ะ ใครบอกให้ทำแบบนี้ โดยไม่ขออนุญาตจากผู้ใหญ่ ใครบอกให้เดินไปไหนมาไหน ตามใจชอบกันฮะ พวกเด็กๆนี่มัน